สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Tar OldSailor นะครับวันนี้ผมก็จะมาฝึก ollie นะครับเป็นวันที่ สามสิบ กว่าๆและก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่คลิกเข้ามาดูคลิปเนี่ยก็น่าจะกำลังเริ่มฝึกหัดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรับชมมาจากช่อง YouTube ว่าวิธีการ ollie อย่างนั้นอย่างนี้นะครับมี step ตามนั้นตามนี้นะครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็ได้ไปดูมาเหมือนกันแต่ผมไปค้นพบความลับหนึ่งนะครับซึ่ง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของวิดีโอเขาไม่ได้บอกเราหนึ่ง trick นะครับหนึ่ง trick ที่จะทำให้ ollie ของเรามันง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับซึ่ง พอผมได้ค้นพบความลับเนี่ยมันทำให้ผม ollie เป็นได้เร็วมากขึ้นนะครับก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าในระหว่างที่คนที่เขาสอนอ่ะคือเขาทำเป็นแล้วเขาจะลืมขั้นตอนการฝึกว่าเขาทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะจำได้ว่าขั้นตอนวิธีการฝึกมันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเลยอยากจะเอามาแชร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่าความลับนั้นมันคืออะไรนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับที่ทุกคลิปวิดีโอเขาจะแนะนำเลยก็คือเขาจะแนะนำให้เราเนี่ยยืนบนสเก็ตให้ได้นะครับคือการไถครับ basic ของสเก็ตนะครับทำ trick tack ให้ได้นะครับก็คือไถไปไถมาไถเรื่อยๆครับไถเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราทรงตัวบนบอร์ดได้แบบแล้วโอเคไม่รู้สึกว่ามันจะล้มหรือว่าจะเซล้มหน้าล้มหลังนะครับก็ให้อยู่บนบอร์ดจนคุ้นชินก่อนนะครับค่อยมาฝึก ollie นะครับทุกคนเขาก็จะบอกไว้อย่างนี้ในแต่ละคลิปวิดีโอนะครับพอเราผ่านขั้นหนึ่งแล้วครับเราสามารถอยู่บนสเก็ตบอร์ดได้โดยไม่รู้สึกอยากจะล้มแล้วเนี่ยก็มาถึงขั้นสองก็คือเขาจะให้เราฝึกขาหลังนะครับด้วยการ ขึ้นไปยืนสองขานะครับด้วยเท้านี่ครับวางประมาณนี้นะครับเท้าหน้าวางไว้หลังน็อตนะครับเท้าหลังไว้ตรงกลางนะครับโดยที่ใช้ตรงอุ้งเท้านะครับเป็นการจิกลงไปนะครับต้องเป็นอุ้งเท้านะครับไม่ได้วางเต็มๆนะครับให้ยืนอยู่ลักษณะเหมือนเราเอาอุ้งตรงนี้ครับตรงนิ้วโป้งตรงนิ้วนี่ครับให้มันอยู่กับบอร์ดนี่ครับเป็นปลายบอร์ดให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับไม่ใช่วางแบนไปอย่างนี้นะครับ ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเท้าของเรา พอถึงขั้นตอนที่สามเขาจะให้เราฝึกเท้าหน้านะครับด้วยการวางเท้าหลังไว้แล้วก็ยกบอร์ดขึ้นมาแล้วก็ให้ลูดลูดลูดไปเรื่อยๆครับให้ขาหน้าเราเนี่ยจำความรู้สึกนี้ไว้พอเขาให้รวมทุกอย่างเนี่ยที่ฝึกมาสาม step เนี่ยเอามารวมกันเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ มัน มันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันผิดตั้งแต่ step สองที่เขาบอกไม่ครบนะครับว่าเราต้องถีบยังไงนะครับเราต้องกระโดดยังไงนะครับคือเขาไม่ได้บอกส่วนนี้เขาบอกแค่ว่าเท้าหลังต้องถีบลงเท้าหน้าต้องงัดขึ้นไปอย่างนี้นะครับมันถึงจะ ollie ได้แต่จริงๆแล้วมันมี detail เล็กน้อยมากไปกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับสิ่งที่ขาดไปในหลายๆวิดีโอนะครับที่เขาไม่ได้บอกเราก็คือวิธีการกระโดดนะครับ เราต้องกระโดดด้วยนี่ครับตรงอุ้งเท้าตรงนี้นะครับตรง ตรงเป็นอุ้งอุ้งตรงระหว่างนิ้วโป้งเท้าของเราเนี่ยครับสองข้างนะครับเวลาเรากระโดดเราจะกระโดดอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรายืนเต็มเท้าแล้วเรากระโดดมันจะไม่ขึ้นนะครับมันได้แค่นี้แต่ถ้าเรายืนอุ้งเท้านี่ครับ มันจะขึ้น ขึ้นสูงนะครับ อย่างนี้เหมือนกันกับการกระโดดบนบอร์ดเลยนะครับพอเวลาเรากระโดดบนบอร์ดเนี่ย เราจะไม่ไม่ยันมันลงไปนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเราจะใช้ข้อเท้าของเรานะครับในการ ดันให้บอร์ดมันขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับแค่นี้เองครับ แค่ใช้ข้อเท้าเนี่ยครับ fix ลงไปอย่างนี้นะครับ เหมือนขาเราขาหน้าที่เรา fix เนี่ยครับ คือแบบ ไม่ต้องโดดเลยครับมันก็ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมาฝึกขาหลังก่อน ก็คือโดดขึ้นไป แล้วก็ทิ้งขาหลังไว้ให้มัน fix และให้มันดังให้มัน snap กับพื้นให้มันดังแต๊กนะครับ อย่างนี้มันถึงจะขึ้นนะครับ นี่ครับ ฝึกแบบนี้ก่อน ฝึกให้ขาหลังเรา snap ดังแป๊กก่อนแล้วเราค่อยมา บวกกับขาหน้านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับขาหน้าก็ เอียงอย่างนี้แล้วก็ลูดขึ้น ลูดขึ้นทางนี้นะครับ มันก็จะเป็น motion แบบนี้ครับ อะไรประมาณนี้แต่ผมต้องหักลงอีกหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัดวิดีโอเพื่อดูว่าตัวเองทำอะไรผิดเนี่ยสำคัญนะครับ พยายามอัดไว้ เมื่อสักครู่ ผมบิดขาไปอย่างนี้ไม่พอมันทำให้บอร์ดไม่ขึ้นแล้วท่าก็ไม่สวย ผมเคยอัดวิดีโอไว้ดูตลอดว่าขาหน้าเป็นยังไงขาหลังเป็นยังไงแล้วก็ค่อยๆมาปรับทีละขานะครับปรับไปเรื่อยๆจนร่างกายเราจำได้ทีนี้เราจะ ollie ได้แน่นอนอย่าลืมนะครับขาหลัง แค่นี้ครับ คือเรากระโดด แล้วทิ้ง น้ำหนักไว้อย่างนี้นะครับ ขาหลังเรากระโดด นี่ครับกระโดดแต่ว่าข้อเท้าเราอ่ะมันยังปัดลงทั้งที่ขาเราลอยขึ้นแล้ว ตอนลงก็ย่อขานะครับเพื่อให้เราทรงตัวได้ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยผมฝึกมาประมาณสามสิบกว่าวัน ก็ได้ถึงขั้นนี้อีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักตัวมันเยอะด้วยพอฝึกเยอะก็เจ็บเข่าเจ็บขานะครับเพราะว่ามีอายุเยอะแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกกันดูครับพี่ๆน้องๆการฝึกซ้อมสำหรับคนที่ฝึกใหม่นะครับผมแนะนำให้หาเป็นร่องอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเอาล้อของเราลงไปใส่ได้แต่ให้เป็นร่องที่ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะครับแล้วก็เพื่อให้เรา ยืน ทรงตัวอยู่ได้นะครับแล้วเราก็ นี่ครับจัดท่าเรียบร้อยแล้วเราก็ ollie นะฝึกเท้าหลังไปก่อนแล้วก็มาฝึกเท้าหน้านะครับฝึกสลับไปสลับมาแล้วก็ค่อยๆเอามารวมกันนะครับ ผมจะฝึกเท้าหลังไปก่อนนะครับ นี่ครับ ให้บอร์ดมัน snap นะครับ ทีนี้เรามาฝึกเท้าหน้านะครับ ไม่ต้อง snap แรงก็ได้นะครับถ้าเราฝึกเท้าหน้าเอาแบบเบาๆก่อน นี่ครับ เอาแบบเบาๆไปเรื่อยๆ
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy.